ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับผมอ่ะมื้อนี้จะพา เอฟ ซี มาสรุปกันหลังหวยออกกันพี่น้องที่ครับผมอ่ะเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี จะได้เบิ่งว่าสำนักอ่าสำนักใดเขาแน่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมนี่แหละครับฟังเทียเว้าเว้าอีสานลิ้นมันก็แข็งคือกันบ่ว่าจะจะเป็นต้องเว้าภาษาภาคกลาง <laughs> ภาษาภาคกลางก็ลิ้นก็อ่อนลิ้นก็แข็งแล้วแต่ซับกันไปซับกันมาเอามาเบิ่งกันพี่น้อง วันที่สองที่ผ่านมานะครับ วันที่สองที่ผ่านมาอ่าผลออกหวยรัฐบาลเลขหกตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับผมแปดสี่สาม ศูนย์หนึ่งเก้าแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้ามีคนโชคดีวะครับผมอ่ะ ได้ยินข่าวลอตเตอรี่ทั้งอ่าถือกันหลายพี่น้องที่ครับผมโชคดีกันนะครับอ่าใต้น้ำใต้ทะเลก็ว่ากันไปฮะมีคนโชคดีวะครับผมอ่าโชคดีก็ตบมือให้เจ้าของนะครับนะตบมือให้เจ้าของแสดงความยินดีด้วยนะครับอ่าส่วนเลขอ่าสามตัวหน้าก็ห้าศูนย์ศูนย์ อ่าเจ็ด แปดศูนย์สามตัวหลังนะครับผมก็สองหกเก้าหนึ่งแปดเจ็ดนะครับเลขท้ายเลขล่างก็หกห้านะครับหกห้าอ่ะคงจะมีคนโชคดีกันที่พี่น้องนะอ้าวยินดีด้วยครับผมเอาทีนี้มาเบิ่งกันนะครับแอดจะสรุปกัน เข้าจักสำนักกันนะครับเลขวิ่งเข้าจักสำนักกันนะครับแอดจะคัดเอาแต่สำนักที่เข้ากันพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลากันนะครับมื้อนี้แอดจะไปติดตามนะครับหลังจากจบคลิปนี้แอดก็จะไปติดตามกันนะครับอ่ะนะครับผมอ้าวสำนักอ่ะของปูเจ็ดสองนะครับของปูเจ็ดสองนะครับเขาแต่เลขวิ่งได้พี่น้องเขาแต่เลขวิ่งนะครับเขาเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเขาหนึ่งบนนะครับจับคู่ว่าเขานะครับเรียงให้แต่ล่างของปูนี่กับเขานะครับศูนย์หนึ่งเก้านะครับศูนย์หนึ่งเก้านะครับผมศูนย์หนึ่งเก้าอ่ะถ้าใครจับในตารางกับเขาอ่ะสรุปแล้วของปูศูนย์เจ็ดสองเฮานะครับปูเจ็ดสองเฮาเขาตะเลขวิ่งนะครับผมเอานะครับเซียนเดชนะครับเซียนเดชนะครับเบิ้งอ่าแสงตะวันในยามเช้าพี่น้องนิดนึงเนาะอ่าแสงตะวันนะครับเซียนเดชนะครับให้วิ่งบนหานะครับแต่ว่าออกล่างนะครับแต่ว่าเลขวิ่งกับเขาอยู่ครับพี่น้องเลขวิ่งเขานะครับให้วิ่งล่างศูนย์นะครับกับเขาที่ศูนย์แต่ไปเขาหลักร้อยอ่าเขาแต่เลขวิ่งนะครับของเซียนเดชนะครับสองสำนักไปแล้วเอาเจเลขวิ่งกันล้านนะครับอ่าติดต่อแอดมาอยู่เมื่อวานแอดไปรับสายนะครับแม่เลขวิ่งกันล้านนะครับบ่รู้ว่าเพิ่นโชคดีหรือไรกับบ่รู้นะครับตรงใกล้จะโชคดีกันล่ะเนาะเอาเพิ่นให้วิ่งหนึ่งกับหกกับเขาทั้งสองตัวพี่น้องที่ครับผมหนึ่งกับหกกิดดาวให้อ่ะแม่เด็กวิ่งกันล้านนะครับชุดปลดนี้ เลขวิ่งเข้าเต็มๆนะพี่น้องที่ครับผมแต่จับคู่นะครับจับคู่กับฮอตหนึ่งแปดนะครับ เลขสามตัวกับว่าเขานะครับจับคู่ว่าเขานะครับ ให้วิ่งล่าง ห้ากับเก้าโอ้เลขวิ่งของแม่เลขวิ่งกันล้านเข้าทั้งล่างทั้งบน นะครับเข้าแตกกันระเบิดเถิดเทิงกันพี่น้อง เอามาเข้าเลข หกห้าห้าหกนะครับให้ตัวกลับเข้าที่หก อ่าเพิ่นอ่าแม่เลขวิ่งกันล้านให้ ห้าหกแต่ออกหกห้า อ่ะสรุปแล้ว ไผไปกลับโชคดีครับผมนี่ครับนี่คือแม่เล็กวิ่งกันล้านอ่ะเข้าไปหนึ่งสำนักกันแล้วพี่น้อง อ่ะสำนักต่อไปนะครับผม นะ แม่แล แม่แล่นะครับให้โค้งสุดท้ายให้วิ่งบนเก้า ครับเข้าที่เก้าเต็มเต็มพี่น้องที่ครับผมเข้าที่เก้าตรงๆเลยเลขวิ่งนะครับผม แต่จับคู่บ่เข่านะพี่น้องพี่ครับผมจับคู่บ่เข่าเด้อ แต่ว่าเลขสามตัวนี่ แม่เลขวิ่งกันล้านอ่าแม่แลนะครับประทานโทษครับผมแม่แลให้หาหกหกห้านะครับผม เอาส่วนล่างนะให้วิ่งหนึ่งสองสาม เข้าที่หนึ่งบนนะครับผมโอ้นะครับผมให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะแต่ว่าเลขวิ่งบนเข้า เก้าหนึ่งนะครับผมเข้านะครับให้ เก้ามันออกหนึ่งเก้าแต่แม่ให้หนึ่งเก้าหนึ่งพี่น้องให้เก้าหนึ่ง สรุปแล้วอ่ะ ถือว่าเข่าคือเก่าครับพี่น้องไปกลับพี่น้องไปกลับคงโชคดีอ่ะสำนักที่สองเข่าพี่น้อง เอาทีนี้มาเบิ่งอ่ะสูตรเดินรวยของแอดนะครับผม นะครับต่อไปสำนักต่อไปอาจารย์เก้าแปดนะครับ ให้วิ่งบนแปดกับหนึ่งเข่าที่หนึ่งเต็มเต็มพี่น้อง หนึ่งบนตรงๆนะครับผมแต่ให้จับคู่ไปนะครับเก้าหนึ่งเลขออกหนึ่งเก้าก็ถือว่าเขาคือเก่าพี่น้องพี่ครับผมไปกลับนะครับบอกปักหลักว่าต้องยิ่งตรงอย่างเดียวพี่น้องให้ไปกลับนะครับพี่น้องนี่ครับอาจารย์เก้าแปดนะครับผมเข้าแตกตรงๆสามสำนักแล้วพี่น้องแตกสามสำนักแล้ว เอาพอพี่ชัยสำนักต่อไปนะครับผมอ่ะพอพี่ชัยให้วิ่ง บนล่างเก้านะครับผมเข้าที่เก้าบนนะครับผมเข้าที่เก้าบนนะครับจับคู่ว่าเขาเลขวิ่งเข้านะครับอ่ะเลขวิ่งเข้า สามสำนักแล้วพี่น้อง เอาปูศูนย์เจ็ดนะครับปูศูนย์เจ็ดนะครับ ดับล่างเก้านะครับนะดับล่างเก้าก็คือของเพิ่นอยู่ดอกนะพี่น้องนะดับอยู่อยู่ดอกแต่อ่ะก็ขึ้นบนนะครับ ให้ล่าง ให้ล่างวิ่ง อ่าวิ่งห้ากับเจ็ดเข้าที่ห้านะครับผมเข้าที่ห้าอ่านะครับผมหกห้า จะจับคู่ว่าเข้านะครับ เขาเลขแต่เลขวิ่งปูศูนย์เจ็ดนะครับเขาเลขวิ่งนะครับ ต่อไปครับผม อ่าพอมงคลนะครับพอมงคล นะให้ล่าง ศูนย์กับเก้านะครับ บนล่างนะครับเข้าที่เก้านะครับผมเข้าที่ศูนย์หลักร้อยนะครับ ติดดาวให้นะครับจับคู่นะครับ <coughs> จับคู่ฮอดแปดหนึ่งหนึ่งแปดเท่านั้นนะครับกับหกศูนย์หกห้า อ่ะเขาแต่เลขวิ่งพร้อมคนครับผมเขาเก้าบนตรงๆพี่น้องอ่ะ มาเบิ่ง พ่อยาวนะครับพ่อยาวนะครับพ่อยาวมือนี้มือว่านนี่แอดไปบ่ท่านเพิ่นนะพี่น้องนะ เขาแต่เลขวิ่งอ่ะมือหน้าแอดจะไปกันนะครับ <coughs> ประธานโทษครับผม ให้วิ่งบนห้านะครับผมเขาที่เลขวิ่งนะครับผมแต่ให้บนลงล่างนะครับผม ให้ล่างวิ่งศูนย์นะครับเขาที่ศูนย์หลักร้อยบนนะครับ เลขวิ่งของพ่อเย่าเขานะครับเป็นงวดที่สองนะพี่น้อง งวดที่สองนะครับผมอ่ะต่อไป ปูเถาวัดป่านะพี่น้องปูเถาวัดป่ากันนะครับเห็นบ่เนาะพี่น้องที่เห็นบ่เนาะครับผมอ่ะเห็นกันนะครับเนาะ อันนี้คือเด็กเขานะพี่น้องเนาะแยกออกนะครับ ปูเถาวัดป่าให้วิ่งศูนย์กับหนึ่งนะเขาที่ศูนย์หลักร้อยเขาที่หนึ่งหลักสิบนะครับ นะฮะของปูปูเถาอ่ะปูเถานะครับผม ปูเถาแตกเลขวิ่งครับผมนะครับแตกเลขวิ่ง นะครับเอา มาสรุปบนล่างอ่ะโค้งสุดท้ายของแอดนะครับของอาจารย์เก้าแปดพี่น้อง นี่ครับผม ให้วิ่งบนสองกับสามหลุดไปอ่ะให้วิ่งล่างศูนย์กับหกเข้าที่ศูนย์หลักร้อยบนเข้าที่หกหลักสิบ ล่างนะครับผมเข้าตรงๆนะครับเลขวิ่งนะครับจับคู่ให้ศูนย์สามกับศูนย์หกเท่านั้นนะครับอ่าสูตรสูตรนี่อ่ะ เดิน เลขวิ่งเข่าครับผม อ่ะปูชัยว่านเฮาครับผมปูชัยว่านเพื่อบนการเทวรานะครับผมอ่ะ ปูชัยว่านให้วิ่งบน หนึ่งกับสองเข่าที่หนึ่งบนนะครับหลักสิบนะครับผมนี่ครับ อ่ะส่วนล่าง อ่ะหลักหลักสิบนะครับหลักหลักสิบกับ อ่าเข่าหกนะครับผมเข่าที่หกนะครับ อ่าเก้าบนนะครับผมสรุปแล้ว ปูชัยว่านเฮาเข่าแต่เลขวิ่งนะพี่น้องเด้อเข้าแต่เลขวิ่งนะครับ นะปูชัยว่านเข่าเลขวิ่ง อ่ะพ่อตาทิพย์นะอ่ะส่องดาวกันนะพี่น้องเนาะพ่อตาทิพย์ พ่อตาทิพย์ ให้วิ่งบนล่าง หกกับแปดเข้าที่หกกันครับผม เข้าที่หกกันนะครับจับคู่หกหนึ่งนะครับบ่เข้าเข้าแต่เลขวิ่งสรุปแล้วเข้าเลขวิ่งพ่อตาทิพย์กันนะครับ อ้าวพ่อเซียนชัยวานกับปูชัยวานคนละคนกันเด้อพี่น้องเด้อ ปูกับพ่อเซียนชัยวานอ่ะนี่เป็นคนแต่ว่าปูเป็นปูนะพี่น้อง ให้วิ่งบน สี่กับหนึ่งเน้นที่สี่แต่ว่ามาเข่าหนึ่งตัวร่องพี่น้องเข้าหนึ่งนะครับ เข่าหนึ่ง เต็มเต็มพี่น้อง ให้วิ่งล่างสองนะครับผมสรุปแล้วเซียนชัยวาน เข้าเลขวิ่งหนึ่งนะครับผมแตกเลขวิ่งนะครับผม ต่อไปครับผมพ่อคุณนะครับพ่อคุณจากสองดาวนะพี่น้องนะ ให้วิ่งบนห้า นะครับให้วิ่งบนห้านะครับผม อ่ะเอาโมเมนพี่น้องที่โอ้ตั้งแต่วันที่สิบหกโมเมนพี่น้อง อ่ะทานโทษครับผม นะครับ อันนี้วันที่สองอ่ะ <laughs> บางหนึ่งมาแก็บมวยในวุ้นหลงพี่น้อง เอา พ่อแต้มนะครับพ่อแต้มนะครับ ให้วิ่งล่างอย่างเดียวคือวิ่งหกกับแปด เข่าที่หกนะครับผม แตกหกล่างตรงๆจับคู่ไม่หกสามหกหนึ่งเท่านั้น แตกแต่เลขวิ่งของพ่อแต้มนะครับผม อ่านะครับผมแม่ครัวนะครับแม่ครัวปูสี่ศูนย์ต่อไปนะครับแม่ครัวปูสี่ศูนย์ให้วิ่งบนล่างหก เข่าที่หกพี่น้องพี่ครับผม เข่าเลขวิ่งหก ล่าง ล่างตัวประกบนะครับ จับคู่ว่าเขานะครับผม นะครับเขาแต่เลขวิ่งแม่ครัวปูสี่ศูนย์เลขวิ่งหกล่างตรงๆพี่น้องที่ครับผม นี่ครับ อ่ะพอพี่ชัยไปแล้วตัวเนาะอ่ะพอพี่ชัยให้แล้วนะครับผม อันนี้ปูศูนย์ห้านะครับปูศูนย์ห้าอ่ะแอดไปตามมือว่านนี่พี่น้อง ให้เลขวิ่งศูนย์กับหนึ่งเข้าศูนย์กับหนึ่งนะครับผม อ่ะจับคู่เข้าที่ ห้าหกออกหกห้านะครับนี่ก็ถือว่าเข้านะครับพี่น้องถือว่าเข้ากันนะครับ ไปกลับกันครับพี่น้อง อันนี้พ่ออ้วนแห้งจังพี่น้องพ่ออ้วนแห้งจังตรงๆเลยพี่น้อง ให้วิ่งบน ห้ากับสามเข้าที่ห้า อ่าบนล่างได้พี่น้องเข้าที่หกห้าตรงๆเลยพี่น้องที่ครับผมตรงๆเลยนะครับติดดาวให้อ้าวมาเบิ่งกันครับพี่น้อง เอาสรุปกันแล้วนะครับพี่น้องสรุปกันแล้วเอาออกกันไปตัวนี้ออกไปกันพี่น้องเนาะ สรุปกันแล้วนะครับพี่น้อง แตกกันกับพี่พ่ออ้วนหนึ่งสำนัก ปูสุดหาสอง อ่าเก้าแปดพระรวยสาม แม่แหล่สี่ อ่าเกรีวิงขึ้นล้านห้า แตกเข้าตรงตรง ค่ะเข้าตรงตรงหรือเข้าตกกลับ นี่หาสำนักพี่น้องพี่ครับผม อ่ะแอบไปตามให้เหมือนเดิมนะพี่น้องเด้อ ส่วนเลขวิ่ง เลขวิ่งสำนักใดเขาแน่อ่ะพอพี่ชัยหนึ่ง แม่ครัวสองเขาเลขวิ่ง พ่อแต้มสามเขาเลขวิ่ง อ่ะพ่อเซียนเทวัน อ่าสี่เข้าเลขวิ่ง ห้าพ่อตาทิพย์ก็เข้าเลขวิ่ง ปู่ชัยวาน หกเข้าเลขวิ่ง เจ็ดของแอดเข้าเลขวิ่งสูตรนี้ แปด ปู่เท่าเข้าเลขวิ่ง เก้าพ่อยาวเข้าเลขวิ่ง สิบ พ่อมงคลเลขวิ่งเก้าเข้า สิบเอ็ด ปู่ศูนย์เจ็ดเข้าเลขวิ่ง สิบสองพ่อพิชัยเข้าเลขวิ่ง เก้า สิบสามเสียนเดชเข้าเลขวิ่ง ห้ากับศูนย์ ปู่เกตสอง สิบสี่ เอาสิบสี่สำนักปู่เกตสองเข้าเลขวิ่งสิบสี่สำนักเข้าเลขวิ่งพี่น้องพี่ครับผม เลขวิ่งเข้าสิบสี่สำนัก เลขจับคู่แตกกันมีห้าสำนักนะครับผมอาสำนักก็มีเกตวิ่งข้างลาน อ่าแม่แล อ่าเก้าแปดพารวย แล้วก็ปู่สุนหาแล้วก็พ่ออ้วนนะครับหาสำนักกัน อ่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแอดติดตาม แนวทางกันต่อนะครับผมขอให้โชคหมานกันนะพี่น้องเด้อขอให้โชคหมานกันต่องวดกันนะครับคนที่บ่โชคดีงวดนี้เอาเป็นงวดต่อไป อ่ะนะครับผมลุยกันต่อ นะครับแอดวันนี้จะขึ้นไปที่ส่องดาวกันจังหวัดสกลนครอ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องให้ได้ด้วยครับผม